อยบ่าสะบักแล้วก็ชาข้างซ้ายลงเท้า
ตอนนี้ที่ปวดอยู่
ปวดสะบักจะหนักค่ะแล้วก็ปวดหัวข้างเดียวเวียนหัวบ่อย
โอเค เออ เออ
แล้วก็นอนหงายก็จะชามือชาเท้าอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วก็ สุขภาพจะแบบท้องผูกปวดเข่าขวา
โอเคเดี๋ยวพี่ไม่ใช่หมอนะพี่จะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ถ้าเกิดมีพวกคุณไสยพูดผีปีศาจพี่ก็จะอุทิศให้เขาไปเกิดแล้วน้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปทำบุญที่วัดแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะสื่อให้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะ
ได้
เมื่อกี้ลูกอธิษฐานแล้วนะ หันหลังมาก็ได้เดี๋ยวพี่เอาฝาหลวงพ่อกลวยเคาะให้นะ ปวดมากี่ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วค่ะ
อ่ะพี่เคาะให้นะ มีไปทำสัก200ก็พอแล้ว
ค่ะ
มดปวก เขาเรียกพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด และฤาษีตาไฟด้วยท่านมาช่วยคุ้มครองอ่ะไปอุทิศให้เขาด้วยนะ
ค่ะ
เอ้าลองเดินดูเอาสร้อยมาให้พี่ก่อนนะ ไม่ลองเดินดูเนาะลองเดินดูเนาะ
ก็ยังปวดเข่าขวาอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้ำให้ตัวข้างหลังโล่งยังไหลเลย
รู้สึกเบาขึ้นค่ะ
มาเอาขาขวามาเดี๋ยวพี่ซ้ำให้ เดี๋ยวเอาขามาตรงนี้ก็ได้ เคาะไงนะ อ่ะเดินดูนะฮะเดินดู
ค่ะ
ลง เบาไหม
ก็ยังปวดปวดอยู่นะคะ
ถ้าปวดนิดหน่อยไม่เป็นไรมา เดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้ใช่ไหมเหลือแค่นี้นิดเดียวใช่ไหม
ค่ะ เข่าขวาเจ้าค่ะ
สะบักโล่งยัง
สะบักโล่งเจ้าค่ะ
โอเคมาพี่นวดให้
อันนี้โดนอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
วันนี้ พี่ยังไม่ได้สื่อเลย แต่เมื่อกี้เห็นเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรที่สิงอยู่นั่นน่ะเป็นอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวดูให้นะ
ค่ะ
ไม่โดนคุณใส่นะแต่โดนเจ้ากรรมนายเวร นั่นน่ะที่พี่เขียนให้เนาะโล่งขึ้นไหม
โล่งขึ้น
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็มากกว่า50%
โอเคเอาทำบุญนะโชคดีนะ
ได้ค่ะแล้วก็ค่อยมาใหม่ใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะมาซ้ำเลยตลอดชีวิตแหละจ้ะเนาะ